อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้ก็คือจะพาชมสวนนะครับพาเบิ่งสวนเอ่อฟาร์มแพะนะครับ ตอนแรกว่าศิวดลว่าสิซื้อแพะเขามาเลี้ยงจั่งซี้แหละเดี๋ยวมาศึกษาดูงานเบิ่งก่อนถ้าแนวทางว่าสิเป็นไปได้พุ่นน่ะเสียงแพะถ้าแนวทางเป็นตาเป็นไปได้นะครับ วัดก็สิเอา
เสียงลูกอันนั้นเสียงลูก
แพะมาลงนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวพาชมสวนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นกมันไม่เลี้ยงอีก
พุ่นน่ะเอิ้นแม่แล้วบัดนี้ป๊าดจักโตแล้วหญิง
เอิ้นแม่เอิ้นพ่อ ทำเลก็ดีครับเนาะฉันว่ามันสวนสัตว์มีกระต่ายนะคะนี่กระต่ายค่ะ
เอามีฮอดกระต่าย ซะแม่นสวนผสมคักเนาะ
สวนผสมนะคะ เบิง
กระต่ายคือบ่ปล่อยมันลงขี้ดินหญิง
จากเคยอยู่กับพ่อเนาะ
บ่แม่นหมายถึงว่าเฮ็ดคอกอยู่ขี้ดินนี่แหม
หมูป่า
เอาหมูป่า
แต่มันเป็นมะเขือสวนสัตว์
มีซุแนวอีหลี
เป็ดเทศ
คือว่าหมูกี่มาหมูอันนั้นมาลง หมูอิหยังก็เตี้ยๆแหม
เป็ดเทศเป็ดเทศ
หมูแคระ ใส่ละเสียงไผว่าหั่นอ่าว่ามาดู โอ้มันก็เหมาะละเนาะที่แหมคืองามแท้
เนี่ย
อัน
นี่น่ะ
ขายตัวจักบาทลูกมันนี่
อุ้มเอาเนี่ย
นี่แหมลูกน้อยๆนั่นแหม นั่นแหมเตหมู่จั่งซี้เด้ซั้นหมู่ใดพอขายนี่ รุ่นไหนรุ่นเนี้ย รุ่นนี้จักบาทบัดนี้
ก็ออกเทอละสามมาสี่พุ่นเนาะ
สามพันกว่า ถ้าสมมุติว่าอ้ายมาซื้อเด้ใส่ไปเลยจักสองโตสี่โตจั่งซี้ลดให้ได้บ่บ่แม่นเดะหญิงอยากเอาไปเลี้ยงอยู่
มาแล้วมาแล้วนี่น้องมาแล้วอยู่
มีตัวผู้
อันนี้พ่อพันธุ์ซื้อมาแต่ไสแต่น่ะพอตัวจักบาทพ่อพันธุ์มันหมื่นห้า
อืม
นี่พี่น้องตัวละหมื่นห้าเออจั่งเอิ้นแม่ว่าซั้นเนาะ ตัวใหญ่ตัวงามคัก
นี่หมูนี่กำลังแต่งตัวหัด
นั่นอุ้ยมึงตัวนั้น
อืมอืม
มึงตัวนี้ตัวนี้
พุ่นแฝดสามนั่น
มันแฝดสาม
ออกมาสามตัว
เออแฝดสาม
อืมอันนั้นแฝดสาม
ก็เกินไปอยู่
เขาไปเล่นน้ำมันทางไหนก็ได้เดี๋ยวว่าเธอเข้าไปบอกบางทีทายให้
เออ เข้าไปได้อยู่ติ
เขาไม่ได้
เข้าไปได้นะเข้าไปเอามานี่เดี๋ยวฉันถ่ายให้นะคะ
แม่พะนะจั่งใดจั่งเอิ้นแม่
เออ
ก็ฉีดยามาอีก
เดี๋ยวพระเอกวัดศิวดลสิบุกคอกแพะนะคะ นี่พระเอกวัดศิวดลบุกคอกแพะฟาร์มแพะน้องหญิงค่ะ
มันสิซนเราบ่
ไม่ชน
โอ้ยมันมาสนดอก
อันนี้ตัวสุดท้ายบ่นี่
บอบอบอโดดเข้ามาก็ได้เด้คุณนาย
มันก็โดดแม่
นี่
แม่
อุ้มได้ไหมอะ
อุ้ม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 
อุ้มได้บ่
อย่าออกมา
เว้ย
หามึง
อุ้มอุ้มอุ้ม
อันนี้มาเนี่ย
แม่มือนั่นประกาศมันปล่อยไปพุ่น
อุ้มเอาเลยอุ้มเอาขึ้นรถอันเฮาเลย
พูดพูดแล้วมันไปที่พัก
นี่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 ไปพุ่นไปพุ่น
จะไปปล่อยพักเกษตรมันบุญยาย
พุ่นวัดไปว่า
เออ ไปกินพูน
ป๊าดห้าสิบกว่าตัวพอนี้เนี่ย
อืม อันเขาบันเขารีดนมมันเป็นยังไง
อุ้ยจะมากัดกระโปรงแม่ลูก อันนี้ขายเนื้อแพะเนื้อ
แค่เนี่ยเนี่ยไม่ได้ขาย
อันนี้แพะเนื้อนะคะ นี่แพะเนื้อ
นม สั่งรถขาย
อุ้ยอยากเลี้ยงอยากเอาอ่ะ
อื
ตัวนี้สองพันกว่าสามพันหนึ่งมาสั่น
ม เตี้ยมือรุนเอารถกระบะมาเอาขึ้นรถเลย
เออ ฮะ โอ้
สองตัวนั่นเด
แต่หญิงตัวไหนพ่อขายเอา
ฮะ
ตัวไหนพ่อขาย อันนี้ตัวเทิงและตัวแม่นี่
ตัวเมีย
แม่นี่เท่าไหร่นี่
ที่นี่สี่พัน
สี่พัน
เนี่ย
จะเบิ่งพี่น้องนี่ตัวสี่พันนะคะ
ถ้าเป็นหัวแดง ถ้าเป็นถ้าเป็นพื้นเมืองนี่คือคือ
ไอตัวสี่พัน คุณ
อ๋อบ่ฮู้จักอันนี้ดอก
เนาะ อืม
จากเริ่มต้นเลี้ยงจักโต
เริ่มต้นก็คือเลี้ยงสองตัว
สองโตพี่น้อง
สองตัว
แต่ซื้อมาไปเต้นมาก็เก็บเงินซื้อมาเรื่อยๆแต่โตสองตัว
นี่ กระเทยสู่ชีวิตพี่น้องนี่กระเทยสู่ชีวิต
จากไปเต้นอันคาโต ก็เอามาซื้องัวเอ้ยซื้ออันแพะ จะว่าตอนนี้เป็นฟาร์มบักใหญ่แล้วพี่น้อง
ตอนนี้เป็นฟาร์ม ใช่ไหมเป็นสวนสัตว์
โอ้ยกะทิเอาเฮอเอาห้องค่าของแน่เถอะดอก พี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนศิวดลบอกได้เด้อ
<laughs>
เดี๋ยวเสียไปซื้อยักซี่โตบ่เอาหลาย ขอแค่สี่ตัวเน้นๆนะครับ ผูสามเอ้ยผูหนึ่งแม่สามสี่บ่ อัตราส่วนมัน
ถ้าอยากได้เลี้ยวนี่ซื้อ ซื้อเป็นหมู่แม่เคยมีลูกพานลูกมาแล้วก็ได้ถึงตั้งแต่สอง ถ้าเป็นแม่สาวนี่เขาสิเลี้ยงปีสามเดือนเขาค่อยได้ขาย
อ๋อต้องถามผู้รู้ได้พี่น้อง
แม่นเพราะว่าหันเป็นเขาซื้อแม่มันมูใหญ่เป็นเสียบมันท้องหาเดือนปีนึงมันได้สองเทีย
อ่า
แม่นได้ก็ได้ทุนไว้
เบิ่งจังสี่แปดสามพะนะ
แฝดสาม
จังสมมติว่าแนะนำอ้ายมือใหม่เนี่ยสิแนะนำอันตัวใดให้อ้าย
หมานครับแต่ว่า
ถ้าเป็นกระซื้อ ซื้อมุเคยมีลูกมาแล้วแมวผู้เคยพัน
อ่ะจังจังอยู่ในนี่เด้
ฮะ
จังอยู่ในนี่มีบ่ สิแนะนำหมู่ใดให้
แต่ยี่นั่งยี่นั่งกระทับเราดีเลยว่ะ
ซื้อตัวแม่นมเลยนี่ฉันว่านี่จังแม่นี่หล่อนเถ่าจนมาหรือเด้นี่
นี่บ่นี่บ่
อืมนี่
ตัวนี้เคยมีลูกไปนี่
บอ ที่นี่ผมเมียสาวผมก็ขับอยู่
หล่อนท่านได้ทับ
งามแหมอยากได้จังสี่ไปเนาะ
เนาะ
จังอันผู้อันซุ่มเคยมีลูกแล้วนี่โตจกโตจักบาท
มากะ หกพันห้าเจ็ดพันแหม
พันห้าเจ็ดพันพี่น้องบ่ธรรมดาได้เงินสร้างรายได้
แม่
อยู่นี่งั้นประมาณสามแสนได้นะคะนี่สามแสนเลยนี่เนาะ
จากซื้อมา
สองตัว
เลี้ยงสองตัวตอนนี้เป็นฟาร์ม
อันนี้เวลาพอถึงสามปีได้นี่ว่า ไม่ถึงสามปีนะคะ
ได้ซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆหรือว่ามันออกลูกเอง
จะซื้อเทียแม่แต่ก็ขายลูกมันซื้อเมียพันมาแหม
ซื้อแม่พันธุ์ขายลูกพี่น้อง
ขายลูกก็ซื้อเมียพันนะ
เออ โอ้ยกะทิห้องยังดอก เออ อยากเลี้ยงเด้พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ หรือผู้ใดอยากซื้อให้วัดเลี้ยงก็บอกได้เด้อ
<chuckles>
เอาสี่โตซื้อสี่โตบ่ซื้อหลาย
อืม
ถ้าแม่ใหญ่ก็ตัวละหกพัน เออเหยียบฮอดตีน แต่ถ้าแบบ รุ่นนั้น แม่สาวเทาๆก็ตัวละสามสี่พัน แต่ว่าจั่งซี้บ่ทันหย่านม
แต่ว่าตาฮักเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
บ่ทันได้ขายแม่นอยากอุ้มเอา อุ้มเล่นซะเปียง
ยามไปลำเอาก็เอาไปให้อั่น ขังไว้หลังเวทีให้นมแพะ
เออ นี่ดอก
อันนี้นั่นก็ วันละยี่สิบบาท
อืม
ยี่สิบบาทเนาะคนละยี่สิบ
เนาะ นี่พวกนี้ป้อนนมแพะจั่งซี้
ไหนป้าป๊าอุ้มหน่อย
เอาอุ้มเบิ่ง
อุ้มมาหันไหม
นั่น
เอา มานี้ อย่าซนนะ เอาเร็วๆ ก็ใครก็อยู่บ้านจะซื้อได้พี่น้องเนาะ
อันนั้นเราออกไปก็เป็นฟืนได้เนาะ นั่นเนาะ
แต่ว่า อยู่หน้ามันหาหมากกระถินให้กินยากนี่แหล้วอย่าห้องเลี้ยง
นี่ก็จ้างเขาตัดมาอยู่ในตลาด
จ้างเขาเจ้า มื้อนึงมันกินหลายปานใดนี่ติมื้อหนึ่งนี่
แต่ก็มีเหรอน้อยเดียวว่าหลาย
แล้วอันนี้จ้างมื้อนี่อันหลายๆ
สี่มื้อ
โอ้
ประมาณจะว่าค่อยตัดผ่านก็ค่อยเลี้ยง ไม่ของเลี้ยงแต่ก็แล้ว
จะสร้างเนาะอยู่ซุมันก็เอิ้นเฮาแม่ว่าซั่น
อืม ก็มันเอิ้นพ่อบ่เป็นเนาะ แพะเอิ้นพ่อมันสิเอิ้นจั่งใดล่ะ
<laughs> อ๋อเนาะ
อืม
พ่อพ่อ
อืม
นั่นมันก็ว่าเนาะ
อันนั้นมันอั่น งัวแล้ว
บ่ นี่ตาหาก
อืม
ลูกเดียวกันบักหลายตัวได้ดิเนาะ
อืม เอาว่าเธอลองนับเบิ่งจักโต นับครบบ่
มันสามารถสินับครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หกสิบ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบโตถือว่าหญิง
หกสิบ
ที่สิเคยบุ
แม่ว่าหกสิบบ่
สี่สิบกว่านี่ล่ะแต่ว่าข่อยนับได้สี่สิบ
เดี๋ยว
ผลสี่สิบเอ็ดผลเห็นแล้ว
พุ่น
ว้าว
อยู่ในพุ่นก็มีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่ง
ตัวมันกินนมไปแต่เบิ่งมันเป็น
เบิ่ง เบิ่ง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 ไปหุ่ม เข้าไปแม่ลูกพุ่นน่ะ เอาเข้าไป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 แล้วเร็ว
วันทัดเขาได้แบบ
นี่แหม่เป็นตะอุ่มเอา
อืม เห็นไหม
ไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไปนั่นเดี๋ยวที่ประธานเขา
ขอบคุณคุณครูจุกด้วยนะครับเออเบิงเบิงเออ
อืม เบิ่ง
พี่น้องวัดอยากเลี้ยง อยากเลี้ยงยักษ์ซี่โตบ่ต้องเลี้ยงหลาย
อืม อืม
นี่นี่เรื่องตัวนี้ตาฮักเบิ่งแหน่เฮ้ย มักสีจั่งซี้
หมอง หมองเลี้ยงมันจะเหมาะเนาะ
อืม เอานี่เอาแล้ว มาเร็วมามา มันน่าสิอุ้มไปได้เลยเนาะนี่ตัวน้อยๆนี่เนาะ คันจั่งซี้ต้องเอาไปป้อนนมมันติ
อันไหนน้อยๆอ่ะ
แม่น
มันต้องแยกมือสี่มือ
แยกมื้อสี่มื้อ
สี่มือน่ะออกลูกออกลูกน่ะสี่มือเราจะป้อนนมเลย
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันได้กินนมแม่เรามันเนี่ยก็เลยอันเนี้ย มันป้อนไม่ได้มันเพิ่งจะกิน
เธอก็รู้จักเบิดเนาะเฮ้ยตัวนี้คืองามแท้หญิง
ฮะ
นี่นี่ดำๆนี่ดำๆขาวๆนี่คือ
โอ้ใครนี่คนหมัก
เออขาใหญ่ดีแท้ ยานมไปนั่น
บัวของเต้ เดือนกว่าสองเดือนนี่แหละ
ตัวเท่าใดบัดนี้อันสมมุติว่ามันยานมแล้ว
แต่สามพันห้าไหม
สามพันห้า คือเรตต่ำสุดนี่คือสามพันห้าบ่
สามพันห้า
เอาเอาเอาห่านมีอั่น เอฟ ซี แม่แม่ใจดีซื้อให้อ้ายเลี้ยงเด้ออ้ายมาเอา สี่โตก็คือสิ ตัวตัวแม่สามโตติ เฮ้อเอาตัวแม่ไปเลยสี่โตแล้วก็จั่งหาอันซื้อตัวผู้ไป
หาพันทางอื่น
เนาะมันจั่งอันเลือดบ่ชิดเนาะ เอาอันนั้นมาตัวนั้น งามงามงาม อยากเลี้ยงอยู่พี่น้องแต่หากเอาอีนางนี่คือบ่งามคือหมู่ซั่น
มันป้อนนมผม
ฮะ
เมียมันตาย
โอ้ยแม่เวลาเอิ้นหาแม่แล้วบัดนี้อันนี้เราป้อนอันนมเอง
ป้อนขวด ขวดโยงเถอะ
เออคันป้อนนมเองคันเป็นจั่งซี้เนาะ
อันนี้ออกจากเมียสามมือป้อนนมเลย
อืม เอางาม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  โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้สากอนนะครับบุก ฟาร์มแพะ นะครับ ของน้องหญิงซึ่งเข้าไปงานศพของพ่อน้องมาเมื่อกี้นะครับอันนี้เสร็จจากภารกิจแล้วก็เลยมาแวะ อ่าเบิ่งฟาร์มที่ว่าวัดอยากสิเลี้ยงนี่ละนะครับน้องเลี้ยงมาก่อนก็เลยมาขอข้อมูลนะครับเดี๋ยวจังใดก็ให้พี่น้องขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ